ผลิตภัณฑ์ TK ซอยเป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน 15 ถึง 30 วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ 20 ถึง 30 วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ TK ซอย 1 TK ซอย 2 TK Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพฤหัส เป็นวันพฤหัสที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 หรือปี 2021 สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเช้าวันนี้นะครับ ก็คงเป็นประเด็นอาจจะเป็นเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจ อาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของเทคนิคการบริหารจัดการพืช หรืออาจจะเป็นวันนี้วันพฤหัสเป็นเรื่องของเงาะอาจจะเป็นเรื่องของการไปจัดการเงาะแต่เป็นหลักสำคัญที่เราจะต้องทำการเรียนรู้ต้องทำความเข้าใจ เพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะนำพาพืชของเรานั้น ไปสู่ความสำเร็จได้แบบยั่งยืน คำว่ายั่งยืนก็คืออยู่ได้อย่างยาวนานอยู่ได้แข็งแรงอยู่ได้อย่างคงทนและก็ให้ผลผลิตได้ในสภาวะที่ไม่ว่าดินฟ้าอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากกรณีของเปรียบเทียบกับคนของเราคือตัวเราเอง บังเอิญเมื่อวานนี้ผมเองก็ได้รับวัคซีนในเรื่องของโควิดนะครับโควิด -19 หรือโควิด -19 เราก็นึกถึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าพืชล่ะจะเป็นอย่างไร ถ้าพืชฉีดวัคซีนได้ไหมเราทราบกันดีครับว่ามีเหมือนกันเป็นภาษา อย่างเช่นตระกูลฟอสไฟ ทีนี้เราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวคนเราก่อนว่าในส่วนของคนเรานั้นการฉีดวัคซีนก็เป็นเรื่องของการสร้างภูมิ ต้านทานต่อเชื้อไวรัส ในกระบวนการที่เขาจะทำการผลิตในเรื่องของวัคซีนนั้นอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่เราไม่ต้องไปเข้าใจมากก็อาจจะเป็นเชื้อเป็นบ้างอาจจะเป็นเชื้อตายบ้างหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ยี่ห้อใดก็แล้วแต่แต่ลักษณะก็คือการปล่อยเชื้อเข้าไปให้ร่างกายในปริมาณที่ต่ำ แล้วก็มีเทคโนโลยีอื่นเข้ามาเสริม ก็จะทำให้ร่างกายเหล่านั้นสามารถที่จะสร้างภูมิต้านทานต่อเชื้อตัวนั้นเป็นเฉพาะเชื้อไป ทีนี้ ในส่วนของ ตัวพืชล่ะในส่วนของตัวพืชเองนั้นเราก็ต้องเข้าใจครับว่าในระบบของพืชเองการสร้างภูมิต้านทาน ต่อศัตรูพืช ศัตรูพืชของพืชหรือของไม้ผลของเรานั้นมันมีมากมายครับสิ่งแวดล้อมอุณหภูมิความร้อนหนาวความหนาวเย็นความแห้งแล้งอันนั้นคือสิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของโรคแมลง สัตว์ศัตรูพืชไรไส้เดือนฝอยแล้วก็อาจจะเป็นเชื้อราเป็นเชื้อไวรัส ประเด็นที่พืชเอง เขายืนหยัดอยู่ได้เนี่ย เขามีภูมิต้านทานสร้างขึ้นมาเองที่ผมเคยอธิบายไว้ในส่วนของพืชเองนะครับ เขาเรียกว่า7สิ่งมหัศจรรย์ของพืช ท่านเคยเห็นหรือไม่ว่าบางครั้งเนี่ยเราเข้าไปในสวนเราจะเห็นใบไม้ผลของเราเนี่ยเป็นรูเป็นจุดทะลุ คือตรงแผลนั้นมันอาจจะแห้งเป็นรูเนื้อเยื่ออาจจะยุบตัวลงไปแต่ขอบด้านนอกไม่เป็นอะไรเป็นปกติอธิบายยกตัวอย่างง่ายๆว่า สิ่งที่มันเกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปที่ใบของไม้ผลเสร็จแล้วในส่วนของพืชเองเขาก็จะรวมตัวกันสร้างพวกโปรตีนทั้งหมด มารวมตัวกันแล้วก็สร้างสารขึ้นมาชนิดหนึ่งเป็นฟีนอล แล้วก็ไปเกาะ โดยไปส่วนของครอบสิ่งที่เป็นสิ่งแปลกปลอมไว้ หรือนะครับทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ยตายไปพอเนื้อเยื่อตรงนั้นตายไปเชื้อที่เป็นตัวแทรกซ้อนหรือเชื้อโรคก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ อันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นเพราะฉะนั้น ในส่วนของการที่เราจะทำการผลิตพืชให้มีความยั่งยืนเนี่ย มันไม่ใช่แค่ประเด็นแค่เราจะปลูกดูแลจัดการเท่านั้น ความรู้ความเข้าใจถามว่าพลังงานส่วนตรงนี้มาจากไหนมาจากส่วนของการที่พืชได้รับกระบวนการสังเคราะห์แสง นะครับจากแป้งน้ำตาลเป็นพลังงานในรูปของ ATP พลังงานส่วนใหญ่จะเป็นอะมิโนโปรตีนโปรตีนเหล่านั้นก็จะมารวมตัวกัน การที่เขามารวมตัวกันนั้นมันมีคำสั่งจากพืชก็คือตัวกรด salicylic acid คือปีกรดเท่นเป็นตัวนำทางเข้ามา อันนี้ก็คือระบบที่ยกตัวอย่างให้เข้าใจบางครั้งเราเห็นพืชเป็นความผิดปกติเราก็อย่าเพิ่งไปสรุปว่านั่นมันเป็นโรคระบาด ส่วนต่อมาครับ แล้วพลังงานเหล่านี้มาจากไหนก็มาจากกระบวนการสังเคราะห์แสงธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแสงแดดจะเปลี่ยนพลังงานธาตุอาหารเป็นพลังงานในส่วนของ พืช ถ้าเราเข้าใจนะครับว่าพืชที่มีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงก็ย่อมมีการสร้างภูมิต้านทานต่อสิ่งที่มากระทบได้แต่ในทางกลับกัน บางสวนอาจจะมีมุมต่างมุมมองต่าง ก็คือไม่ใช่หรอกหมอทุเรียน ที่สวนน่ะดูแลอย่างดีจัดการให้อาหารดูแลสมบูรณ์อย่างดีครับโอ้โหฉีดยาก็บ่อยดูแลปันเป็นโรคก็เยอะแต่ทำไมอะสวนอื่นสวนข้างเคียงสวนที่เราเห็นเขาไม่ค่อยได้เข้าสวนไม่ค่อยได้ทำอะไร ทำไมไม่ค่อยเห็นได้ไปต้องพ่นไม่ต้องทาไม่ต้องยาไม่ต้องใช้พี่น้องเกษตรกรครับ ส่วนหนึ่ง ที่เราต้องเข้าใจ คือมันเป็นเรื่องของ การทำแผนการผลิต ถ้าเราจะทำสวนแบบนั้น คือเป็นเชิงอนุรักษ์หรือเชิงแบบธรรมชาติ เขาให้ผลผลิตน้อยพืชโดยเฉพาะยกตัวอย่างของทุเรียน เมื่อทุเรียนให้ผลผลิตน้อย เขาก็ใช้พลังงานส่วนที่มีอยู่น้อย ไปดูแลผลผลิตพลังงานส่วนหนึ่งก็ยังมีตกค้างเหลืออยู่ในต้น เพราะฉะนั้นพืชเหล่านี้เนี่ยจึงไม่ค่อยที่จะแสดงอาการให้เราเห็นถึงความเจ็บป่วยเพราะ ผลผลิตที่เขามีอยู่ในต้นในปริมาณที่น้อย แต่ของเรา ผลผลิตอยู่ในปริมาณที่มากพลังงานที่พืชผลิตเองก็ต้องย่อมนำมาใช้กับการพัฒนาการเจริญเติบโตของผล ดังนั้นเราจะเห็นว่าพอตอนที่ผลไม้จะออกดอกก็ใบสวยสุดใบสวยมากแต่พอเก็บเกี่ยวใบก็หายไปสภาพต้นก็อ่อนแอทรุดโทรมบ้างก็มี นี่คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่หนึ่งตรงนี้เป็นเรื่องของการที่เราเอาผลผลิตในปริมาณที่มาก ปีนี้ชัดเจนครับต้นไหนไม่มีลูกไม่มีผลใบดี ต้นไหนที่มีลูกดกก็จะใบทรุดโทรมเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจในลำดับที่หนึ่ง ส่วนในลำดับที่สองครับพืช ผมอธิบายว่าพืชนั้นเขาต้องสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในการปรับตัว ต่อสู้กับธรรมชาติ ให้เราดูตัวอย่างเคยอธิบายไว้แล้วว่า พืชทุกชนิดเขาปรับตัวได้ทำไมทุเรียนที่อยู่ในบนภูเขาทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนในแหล่ง ต่างจังหวัดที่มีอุณหภูมิความร้อนความแห้งแล้งใบเขาจะเล็ก ก็เพราะว่าเขาปรับตัว ดังนั้นในส่วนของพืชบางชนิดอย่างทุเรียนเนี่ยนอกจากให้ผลผลิตน้อย อาจจะเป็นลักษณะของการปรับตัวก็คือการสร้างความแข็งแรงสร้างภูมิต้านทานปรับตัวเองให้ทนทานต่ออุณหภูมิความร้อนหนาวความแห้งแล้ง เราจะเห็นคุณภาพของใบเขาก็จะลดลงการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อก็จะช้า เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นเหมือนกับเด็กที่อยู่ในสภาพชนบท กับเด็กคุณหนูที่อยู่ในเมืองเราจะเห็นครับว่าความต้านทานโดยสิ่งแวดล้อมจะแตกต่างกันประการต่อมาในส่วนของการที่เราจะต้องเข้าใจต่อนั่นก็คือการที่ พืชสร้างเองกับส่วนที่หนึ่งกับการไปเพิ่มให้กับพืชในส่วนที่สองเราต้องเข้าใจนะครับว่าภูมิต้านทานของพืชต่อโรคต่อแมลงต่ออุณหภูมิสิ่งแวดล้อมนั้น นอกจากพืชสร้างเองแล้วส่วนหนึ่งเราก็สามารถที่จะไปเสริมสร้างได้อีกส่วนหนึ่งผมเคยอธิบายไว้กรณีตระกูลฟอสไฟ ที่เราไปฉีดวัคซีน คำว่าวัคซีนก็เปรียบเสมือนกับคนเรานะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันแค่เปรียบเทียบให้เข้าใจได้ง่ายๆว่า สิ่งที่เราใส่เข้าไปในต้นนั้นมันก็จะไปสร้างภูมิต้านทาน การสร้างภูมิต้านทานเนี่ยมันอาจจะไปกระตุ้นให้พืชสร้างสารบางชนิดเพื่อที่จะให้เชื้อ โรคหยุดการขยายพันธุ์หรือไม่เกิดการขยายพันธุ์ อันนี้ก็คือหลักการ ดังนั้นเขาจึงเรียกว่าการฉีดวัคซีนคุณภาพหรือบางอย่างนั้นอาจจะทำให้เกิด ประสิทธิภาพสูงขึ้นมาอีกในอัตราความเข้มข้นก็คือสามารถที่จะ ไปหยุดยั้งเชื้อได้หรือทำให้เชื้ออ่อนแอได้อันนี้ก็คืออีกลักษณะหนึ่งผมยกตัวอย่างง่ายๆอีกสักหนึ่งเรื่องนะครับอย่างกรณีการระบาดของโรครากลำต้นเน่าของทุเรียน ท่านจะสังเกตว่าถ้าทุเรียนต้นใดที่มีสภาพอ่อนแอทรุดโทรมเวลาที่เกิดการระบาดของโรคพืชเขาก็จะทวีความรุนแรงขึ้นเปลือกจะเน่า แต่ในขณะเดียวกันในทางกลับกันถ้าในกรณีที่ทุเรียนบางต้นมีใบสมบูรณ์ดีเวลาที่เราเกิดการปาดแผลการรักษาแผลการทาแผลเวลาที่เราทำการรักษาผลการรักษาจะเร็วขึ้นเพราะเปลือก ส่วนของเปลือกที่เป็นเนื้อเยื่อดีๆจะพัฒนาออกมาอย่างรวดเร็วแล้วก็มาห่อหุ้มแผลที่ทำการเปิดไป นี่คือตัวอย่างที่อยากให้ท่านเข้าใจในภาพก่อนว่า ภูมิต้านทานของพืชเราสร้างได้ และไม่ใช่แค่นั้นครับปัจจัยบางชนิด ก็เปรียบเสมือนกับการฉีดวัคซีนให้กับพืช การให้วัคซีนกับคนก็คือการฉีดป้องกันโรคแต่กรณีในความหมายของพืชอาจจะต่างกันกับคนเล็กน้อยอย่างเช่นกรณีของตระกูลฟอสไฟในตระกูลฟอสไฟก็เปรียบเสมือนกับการฉีดวัคซีนเพื่อการสร้างภูมิต้านทานเพื่อการป้องกันโรค นี่คือยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่าง เมื่อท่านเห็นภาพและเข้าใจอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นในเวลาที่เราใช้ปัจจัยการผลิตเราจะได้สบายใจและก็ได้เข้าใจว่าสิ่งที่เราให้กับพืชการพ่นในกลุ่มของธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมหรือสารในกลุ่มพลังงานมิใช่แค่ว่าจะให้พืชเจริญเติบโตได้ทำให้แตกใบอ่อนทำให้ใบสมบูรณ์ทำให้ใบแก่ทำให้ออกดอกมิใช่มีความหมายแค่นั้น สิ่งที่เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจต่อก็คือนั่นคือพลังงานและความสมบูรณ์จะเป็นภูมิต้านทานที่จะทำให้ พืชเหล่านั้นไม่เสียหาย เพียงแต่ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกันในแต่ละพืช ลักษณะของพืชแต่ละชนิดก็จะมีคุณสมบัติในการเจริญเติบโตที่แตกต่างกัน พืชที่มีใบบาง ย่อมมีความแปรปรวนหรือเสียหายต่อสิ่งที่เกิด ธรรมชาติมากกว่าเร็วกว่า พืชที่มีระบบรากลึก ย่อมมีความทนทานหรือ มีภูมิ ต้านทานต่อสถานะความเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศได้มากกว่าพืชที่มีระบบรากตื้น ประเด็นที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็เราก็เข้าใจในเรื่องของกรณีการบริหารจัดการ ส่วนใหญ่เราจะใช้สารเคมีในการควบคุมโรค ตรงนี้ถ้าเราจะมาดูในภาษาในหลักทางวิชาการนะครับ ก็คือการป้องกันและการกำจัด ให้เข้าใจว่าสารเคมีเหล่านั้น เขาไปทำหน้าที่ตามกลไกของเขา ส่วนหนึ่งก็คือการป้องกันไม่ให้เชื้อนั้น เกิดการขยายพันธุ์ ส่วนการกำจัดก็คือนำไปใช้ในกรณีที่มีการระบาดแล้ว ดังนั้นในส่วนของตรงนี้จึงกลายเป็นเรื่องของกลุ่มสารเคมีหรือในกลุ่มของยาเชื้อ คือกลุ่มจุลินทรีย์ เทคโนโลยี biological control อย่างยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นทลาใบติดก็จะเป็นลามิน่า ถ้าเป็นไฟทอปธอร่าก็เป็นไตซาน ทีนี้เราก็ต้องกลับมาดูครับว่าในภาวะการผลิตในปัจจุบันเนี่ยเราจะมีปัจจัยอยู่ 2-3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่จะไปเสริมสร้างความสมบูรณ์ความแข็งแรง อันประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริม ถ้าเราจะพูดภาษาอย่างเราชาวสวนก็คือปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางใบ ธาตุอาหารรองก็เป็นแคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถัน ธาตุอาหารเสริมก็เหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโมลิบดีนัมคลอรีน อันนี้ก็คือการให้พืชได้รับธาตุอาหาร มีความสมบูรณ์ ผ่านกระบวนการสังเคราะห์แสง แปรสภาพมาเป็นพลังงาน อันนี้คือปัจจัยกลุ่มที่1 เป็นตัวที่สร้างความสมบูรณ์ ความแข็งแรง เพื่อให้พืชผลิตภูมิต้านทาน กลุ่มที่2ครับ เป็นกลุ่มที่เราอาจจะให้เป็นกลุ่มพลังงาน หรืออาจจะเป็นกลุ่มที่เราใช้ไปกระตุ้นให้พืชสร้างภูมิต้านทาน ก็อย่างเช่นในกลุ่มของตัวฟอสเอทิลอลูมิเนียมก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เขาสลายตัวแล้วก็จะเป็นตัวที่มี คุณสมบัติในการสร้างภูมิต้านทาน หรืออาจจะเป็นในกลุ่มอื่นๆ อย่างเช่นตระกูลฟอสไฟ ฟอสขอบเค ฟอสลี่600 ฟอสไซ2008 อันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นให้พืชสร้างภูมิต้านทานต่อโรค คำว่าต่อโรคก็คือไม่ใช่ไปทำให้เชื้อตายนะครับ ให้แค่เชื้อขยายพันธุ์ไม่ได้ ซึ่งก็ข่าวร้ายก็คือในอนาคตเราก็จะไม่มีใช้ในกลุ่มนี้ เพราะอะไร เพราะขึ้นทะเบียนไม่ได้ เนื่องจากในต่างประเทศ เขาเป็นสารเคมีในการควบคุมโรค แต่บ้านเราเป็นในลักษณะของปุ๋ย พอจะมาขึ้นทะเบียนมันเป็นเรื่องยากมาก ในขณะนี้เองผมก็เรียนเลยนะครับ ว่าผมกำลังทำงานวิจัยแล้วก็เรียกว่าเป็นที่ประทับใจในส่วนของประสิทธิภาพ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของเจียไตตัว AL หรือ AI คือ AL เนี่ยมันก็มีคุณสมบัติในลักษณะของอลูมิเนียม มีคุณสมบัติเป็นการที่จะสร้างภูมิต้านทานและก็หยุดการขยายพันธุ์ของเชื้อ ตัวเขาเองนั้นเป็นธาตุอาหาร ก็จะเจอปัญหาต่อมาครับเรื่องของการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยอีกของดีมีคุณภาพขึ้นทะเบียนไม่ได้มันก็กลายเป็นเรื่องที่ลำบาก แต่อธิบายไว้ว่านี่คือกลุ่มที่สองคือการไปทำให้พืช นะครับ ไม่ได้สร้างภูมิต้านทานหรือการไปทำให้พืชหรือตัวเขาเองนั่นแหละครับไปเป็นตัวสร้างภูมิต้านทานให้เชื้อราโรคพืชหรือตัวอื่นๆไม่เกิดการขยายพันธุ์ ส่วนในกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่จะต้องให้สัมผัสไปโดยตรง ไปในตำแหน่งของการระบาดไปในตำแหน่งของจุดไปในตำแหน่งของที่มีเชื้อสาเหตุเพื่อให้เชื้อเหล่านั้น ไม่สามารถ มีชีวิตอยู่ได้แต่ไม่ได้ทำให้เชื้อตายนะครับเขาไป มีกระบวนการที่จะไปทำลายแหล่งโปรตีนหยุดการขยายพันธุ์ลดการงอกของเส้นใยคือมันไปทำให้เชื้อราโรคพืชเนี่ยไม่เกิดการขยายตัวเมื่อไม่ขยายตัว เขาก็หยุดการระบาดอันนี้คือกลุ่มที่3ที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน เพื่อให้ท่านเข้าใจว่า อย่างกรณีของการใช้ธาตุอาหารพืช ก็คือธาตุอาหารหลักถ้าเราต้องการทำให้ใบใหญ่ใบเจริญเติบโตได้ดีมีความสมบูรณ์เราก็ต้องเน้นไปที่ธาตุไนโตรเจน ส่วนกรณีของการที่จะทำให้ใบมีความสมบูรณ์มีความแข็งแรงและมีความภูมิต้านทานก็จะเป็นในเรื่องของโพแทสเซียม การใช้โพแทสเซียมก็จะเป็นส่วนหนึ่งแต่ในส่วนของการใช้ธาตุอาหารบางตัวถ้ามากเกินไปมันก็อาจจะเป็นพิษต่อกันซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเวลาที่บริษัททำการผลิตในแต่ละส่วนเนี่ยเขาจะต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน หลายท่านอาจจะได้ ซับข่าวสารทางวิชาการว่าการใช้ฟอสฟอรัสสูงเกินไปก็อาจจะมีผลกระทบต่อไนโตรเจน การใช้โพแทสเซียมก็จะมีผลต่อการทำงานของธาตุบางตัวเพราะนั้น ถ้าเราเข้าไปทำการศึกษาเรียนรู้เข้าใจแล้วเราก็จะใช้ได้ในอัตราที่เหมาะสม อย่างกรณีการสร้างภูมิต้านทานต่อโรคกรณีของโพแทสเซียมสูงก็จะมีภูมิต้านทานสูงขึ้น ภูมิต้านทานเหล่านี้ก็จะไม่มีความสัมพันธ์กับกรณีอย่างธาตุทองแดง ธาตุทองแดงกับโพแทสเซียมเองก็จะมีภูมิต้านทานต่อโรค ถ้าในส่วนของโพแทสเซียมเองเวลาที่เราใช้อาจจะมีผลกระทบต่อแมกนีเซียมเราก็ต้องเพิ่มการให้แมกนีเซียมเพราะแมกนีเซียมเป็นใจกลางของสีเขียวเป็นแกนกลางของคลอโรฟิลล์ที่จะสร้างสีเขียวให้กับพืช การใช้ธาตุสังกะสีก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปกระตุ้นฮอร์โมนออกซิน ฮอร์โมนออกซินเหล่านั้นก็จะกระตุ้นให้พืชดำรงชีวิตอยู่ได้ในสถานะที่อาจจะมีความหนาวเย็น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพูดกันง่ายๆว่า สังกะสีก็จะเป็นส่วนในการปกป้องให้พืชไม่เสียหายจากความหนาวเย็น กรณีผลกระทบจากสภาวะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลง เวลาที่เกิดความเปลี่ยนแปลงพืชเซลล์ของพืชอ่อนแอก็จะเกิดการหลุดร่วง ภูมิต้านทานของพืชก็คือ ถ้าเป็นภาษาเราชาวสวนก็คือขั้วเหนียว ซึ่งก็จะเป็นบทบาทของแคลเซียมเดี่ยว ที่มีอัตราความเข้มข้น คือหยุดการหลุดร่วงป้องกันการหลุดร่วง หรือแม้แต่ในกรณีกระบวนการเกิดโรค กระบวนการที่ดินฟ้าอากาศแปรปรวน มีโรคระบาดรุนแรงธาตุโบรอนเองยังเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการที่ทำให้เกสรแข็งแรง กระบวนการผสมเกสรไปควบคุมการทำงานของธาตุต่างๆ เปรียบเสมือนกับเป็นกัปตันทีมแล้วก็ลงไปเล่นฟุตบอลในทีมด้วย เขายังมีส่วนที่จะไปช่วยกระบวนการทำงานของธาตุอื่นๆ ที่สำคัญเขายังมีส่วนในการปกป้องคุ้มครองให้พืชมีภูมิต้านทานต่อโรคพืช ก็ไม่ใช่แค่นั้นยังไปส่งเสริมในด้านของคุณภาพอีก ที่ผมยกตัวอย่างนะครับ นี่เป็นประเด็นแค่ยกตัวอย่างว่าการให้ธาตุอาหารกับพืชก็เปรียบเสมือนกับทำให้พืชมีภูมิต้านทาน และเมื่อพืชมีภูมิต้านทานแล้ว เราก็จะไม่เสียหาย อย่างกรณีของธาตุอื่นๆนั้นยังมีประเด็นที่มากมาย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าไปทำการศึกษาเรียนรู้ การศึกษาเรียนรู้ที่อยากจะให้ท่านเข้าใจก็คือว่าธาตุเหล่านั้นคืออะไร ไปทำหน้าที่อย่างไร และเป็นประโยชน์อะไรกับพืช ควรจะใช้เมื่อไหร่ ใช้อัตราเท่าไหร่ ใช้อย่างไร และเมื่อใช้ไปแล้วผลที่ได้รับจะเป็นอย่างไร นี่คือรายละเอียดที่ในปีการผลิต 2563 ขึ้นไปนั้น เราจะต้องเริ่มทำความเข้าใจกันมากกว่านี้ ในกรณีของสารกลุ่มอื่นๆนะครับ ที่อยากจะเรียนให้เกิดความเข้าใจเห็นภาพ อย่างเช่น กรณี ของการใช้สารในกลุ่มตระกูลฟอสไฟต์ ฟอสไฟต์ก็คือสารในกลุ่มชนิดหนึ่ง หลายท่านอาจจะถามว่าเหมือนกับฟอสฟอริกไหม คำตอบคือ ไม่เหมือนครับ กรดฟอสฟอริกคือ phosphoric acid แต่ฟอสไฟต์นั้นเป็นอีกกลุ่มหนึ่งหลายท่านก็บอกอ้าวแล้วทำไมเขาขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ย เรื่องนี้ ก็ต้องไปดูในเรื่องของกฎหมาย คือจริงๆแล้วผมอยากจะเล่าความจริงอย่างนี้ว่า ตระกูลฟอสไฟนั้นเขาก็ขึ้นทะเบียนเป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชในลักษณะของการ ป้องกัน ในต่างประเทศ ผมเองทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้มาสมัยก่อนเกือบ 20 ปีแล้ว อยู่ในรูปของเป็นผงแต่ว่าก็ไม่มีการนำเข้ามา ปัจจุบันเราแพร่หลายอันเนื่องมาจากผลงานวิจัยที่ผมได้รับความไว้วางใจทำการศึกษาตัวฟอสขอบเขตจนกระทั่งถึงปัจจุบัน สารพวกนี้ ในระยะ 15 วันถึง 20 วันแรก นะครับในระยะแรกเขาจะเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อรา หลังจากนั้นเขาก็จะสลายตัวเป็นฟอสไฟต์เป็นในรูปของปุ๋ย ซึ่งเป็นกลุ่มสารฐานอาหารหรือธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชในการต้านทานต่อโรคพืชแต่สาเหตุที่เราต้องจดทะเบียนออกมาเป็นปุ๋ยก็นั่นคือในระบบราชการเท่านั้นเอง นั่นคือคำตอบ อีกกลุ่มหนึ่งครับเป็นกลุ่มอย่างเช่นฮอร์โมนบางตัวก็เป็นสารที่สามารถที่จะทำให้พืชนั้น เจริญเติบโตได้ดีการให้ธาตุสังกะสีก็ไปกระตุ้นออกซินออกซินก็คือฮอร์โมนพืชที่พืชผลิตโดยธรรมชาติแต่ในบางกลุ่มครับเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มทั้งพลังงานเป็นทั้งสารกระตุ้น ในปัจจุบันวิทยาการที่พี่น้องเกษตรกร ต้องหันมามองแล้วก็เป็นกระแสนั่นคือกลุ่มของ biostimulant ถ้าเราจะพูดภาษาอย่างเราง่ายๆชาวสวนคือสารกระตุ้นโดยธรรมชาติคือสารธรรมชาติในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืช ผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นตัวอะโทนิก อะโทนิกก็จัดอยู่ในกลุ่มฮอร์โมนก็ได้ กลุ่มพลังงานก็ได้และ biostimulant ก็คือสารกระตุ้นการเจริญเติบโตของพืชก็ได้ หลักการทำงานของเขาคืออะไรเขาก็จะไปกระตุ้นสิ่งที่มีชีวิตที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าเซลล์ของพืชให้ทำงานเป็นปกติ การทำงานเป็นปกติหรือการดำรงชีวิตก็คือ เขาจะต้องมีการหมุนเวียนของสารเหลวรอบๆใจกลางก็คือนิวเคลียสก็คือไซโตพลาซึม อะโทนิกจะไปกระตุ้นเพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดทำงานก็คือเซลล์พืชก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ นี่คือกลุ่มหนึ่งกลุ่มต่อมาคือกลุ่มพลังงานอะมิโนโปรตีน เป็นกลุ่มที่เราต้องเข้าใจครับว่าพืชสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จากกระบวนการผลิตแต่ในกระบวนการผลิตนั้นก็อยู่ที่คุณภาพและระบบการผลิต อะมิโนแอซิดบางตัวอาจจะไม่สมบูรณ์แบบถึงขั้นอะมิโนโปรตีน หลายท่านบอกสับสนไม่เข้าใจ คือต้องเข้าใจว่า amino acid ก็คือกรดอะมิโน แต่ถ้าอะมิโนที่จะเป็นประโยชน์กับพืชก็ต้องเป็นในรูปของอะมิโนโปรตีน เพราะฉะนั้น การระบบการผลิตเมื่อให้ไปกับพืชบางอย่างเนี่ยถ้าหากว่าเราให้แบบสมบูรณ์แบบ มันก็จะกลายสมบูรณ์แบบเป็นอะมิโนโปรตีนที่พืชทำการผลิตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่เราให้กับพืชก็จะเป็นประโยชน์ กลุ่มเหล่านี้เป็นความสมบูรณ์และเป็นความแข็งแรง ถ้าเราจะยกตัวอย่างง่ายๆ ก็คือทำให้ใบหรือเซลล์ของพืชมีอายุที่ยืนยาวขึ้น ในอีกกลุ่มหนึ่งอย่างเช่นพวกกลุ่มของน้ำตาลคาร์โบไฮเดรต ถ้าเราจะพูดถึงพืชทำการผลิตในแต่ละวัน พืชจะผลิตแป้งและน้ำตาล นี่คือประเด็นนะครับ การสังเคราะห์แสงของพืชในลำดับที่หนึ่งก็จะสร้างแป้งและน้ำตาล เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราทำการลอกเลียนแบบ การผลิตพืชก็คือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตจะเป็นโมโนแซคคาไรด์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ครับ อันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่สิ่งที่เราอยากให้เข้าใจโครงสร้างก็คือ การที่เราสร้างสารเหล่านี้ขึ้นมาเรียนระบบธรรมชาติ เพื่อที่จะนำมาใช้ในบางระยะเวลาบางโอกาสที่พืชขาดแคลนพลังงาน อย่างยกตัวอย่างที่หนาวมาเนี่ย ผมก็ได้อธิบายไว้แล้วว่า เวลาที่เราใช้ปัจจัยนะครับ เราก็ต้องใช้สังกะสีกันหนาว ใช้อะโทนิกไปกระตุ้นเซลล์ ใช้ในส่วนน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตไปเสริมพลังงานเป็นแป้งเป็นน้ำตาล หลังจากนั้นเขาจะทำการผลิต เป็นพลังงานอื่นๆต่อไป ถ้าเราเข้าใจในประเด็นบทบาทของปัจจัยเหล่านี้ นั่นก็คือการ ให้พืช มีความสมบูรณ์ พืชได้รับพลังงาน พืชได้รับสารกระตุ้น พืชก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ คือการสร้างภูมิต้านทานนั่นเอง สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ